Garmin Forerunner เจ็ดสามห้า XT นะครับ อาการก็คือแบตเตอรี่บวมนะครับนี่นะฮะอาการแบตเตอรี่บวมก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ของทางร้านร็อคลีไบค์ซึ่งไม่เร่งไฟนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะฮะ ก็ กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็จะมีรอยคราบกาวนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยว ทำการ เปลี่ยนใส่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ที่ไม่เร่งไฟของทางร้านร็อคลีไบค์นะครับ ที่เป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ แบตเตอรี่ของ Garmin จริงๆอ่ะไม่มีหรอกครับที่จะมามีอะไหล่ขายนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ ผมรับประกันได้เลยว่า Garmin ไม่เคยทำออกมาขายนะครับ ใครที่เอาแบตเตอรี่ Garmin มาขายที่เป็นของเดิมนะครับ ที่เขียนว่า Garmin นะครับ ก็จะเป็นของที่เก่าถอด หรือว่าจะถอดมาจากเครื่องที่มีปัญหาที่ชำรุดนะครับ แต่โดยส่วนมากจะมาหลอกขายกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เนี่ย จะได้แบตเตอรี่ใหม่สดแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ